วันนี้จะแอบไปเซอร์ไพรส์คนนะครับผม เราไปติดตามกันดูนะครับ พี่ฟ้า เดี๋ยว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  พี่ฟ้า พี่ฟ้าแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ มีปัญหาแล้วพี่ฟ้า
อะไรอะ
พี่ฟ้า มีปัญหาแล้วนิดนึง
ว้าวขอบคุณค่ะ
เอาแล้
พี่ฟ้ารับสอนภาษาออนไลน์ไหมรับค่ะตอนนี้ก็สอนออนไลน์แต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้อะไรเนี่ย
ว โอเค เอามาพี่น้องที่อยู่นี่เป็นพยานนะจ๊ะ
เดี๋ยว
พี่ฟ้าครับ ขอแต่งงานกลางรายการเลย
ปิดกล้องปิดปิดกล้องก่อนได้ไหมอะ
มาเร็วมา แต่งงานกับเอนะครับ แต่งงานกับเอนะครับ
รับสอนภาษาค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวนะ
แต่งงานกับเอนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยว
ได้
โอเคค่ะรับตอบน้องเตยว่าสอนภาษาออนไลน์แล้วก็ตอบ say yes พี่เอก่อนนะคะ อะไรเนี่ย มีคนเป็นน้องโชติกาน้องโชติกานี่น้องแตงกวาใช่ไหมอะไรเนี่ยอยากเห็นน้องเตยเดี๋ยว capture ให้ดูแล้วกันจริงๆอ่ะโอเครับก่อนน้องเตยบอกอยากเห็นนะเนี่ย
อ่ารับเลย โอเครับไปด้วย
กรี๊ด
รับไปด้วย
ขอบคุณพระเจ้า น้องเตยบอกว่าอยากเห็นนี่คืออยากเห็นพี่ฟ้าสอนใช่ไหมแง่ดีใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะน้องแตงกวา คุณเซฟบอกว่าอ้ายเอ่อเอ่อพอดีว่าจริงๆแล้วพี่ฟ้าไม่อยากสอนออนไลน์เพราะว่ามันไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยได้เห็นตัวแต่ตอนนี้ก็ขอบคุณแอปพลิเคชัน Zoom ที่ให้เราได้สอนออนไลน์นะคะก็เลยเริ่มรับตอนที่มีโควิดเนี่ยแหละ
เป็นคนเกิดครับคนเกิดครับ
พี่ฟ้าเขินแล้วน่ารัก <laughs> เดี๋ยวนะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
กรี๊ดเขินน้องแตงกวากรี๊ดอ๋อสรุปพี่เอทำให้คอมเมนต์เด้งขึ้นเนี่ยใส่แหวนให้ด้วย ใส่แหวนให้ด้วยไหมต้องมาใส่ไหมอ่ะ
เอาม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 าใส่มาใส่มา เอ้ยเอ้
โอ้ย
ย นี
แหม ช่งกันนะ
มาเลย ชื่อมือ พี่ฟ้ามือสั่นเลยอะ ชื่อสวยไหม
อ่าโอเค <laughs> นะคะ
โอเค
ใส่แหวนอยากเห็นค่ะอ่านี่ค่ะน้องเตยแหวนจากพี่เอนะคะ <laughs>
เอ้ยจะไปไม่ถูกเลย
จบรายการยังไงดีเนี่ย
ขยับ
เผื่อน้องเขายังเม้นอะไรต่อ จบยังไงดีคะ จบรายการไม่เป็น
ไปไม่
แต่น่าจะไม่น้องน่าจะไม่เม้นอะไรกันแล้วแหละ
พี่ฟ้าไปไม่เป็นแล้วอ่ะ พี่ฟ้าเขินอ่ะ
โอ้ยเขินแทนน้องเตยบอกว่าเขินแทน ก็จริงๆแล้วก็เรามีโปรแกรมที่จะแต่งงานตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว แล้วก็พอมาติดโควิดปุ๊บก็เลยเลื่อน แล้วตอนนี้เอ่อ service สถานนมัสการของเรากำลังสร้างอยู่ พอสร้างเสร็จก็คิดว่าน่าจะแต่งเลยค่ะ จะได้ถวายเกียรติพระเจ้านะคะ เป็น service ของ Bright Romance นะคะ พันธกิจแสงสว่างแห่งรักค่ะ เราก็จะแต่งเป็นคู่แรกเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากมาก็ inbox มาแล้วกันนะคะ เชิญทุกคนเลยแล้วกันนะคะ น้องเขินแทนไม่มีอะไรแล้วแหละ ไม่มีใครพิมพ์ละ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ โอ้วันนี้ดีใจมีคนคุยด้วยเยอะทั้งน้องเตย น้องแตงกวา คุณเซฟ คุณน้ำตาล โอ้โห วันนี้คนคุยด้วยเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ เอาเป็นว่าขอโทษด้วยที่ไม่นัดล่วงหน้าแล้วกัน เพราะว่างานก็เยอะแล้วสภาพรถข้างนอกตอนนี้กลับมาติดแน่นแล้ว ถ้าใครจำได้อะตอนช่วงโควิดหนึ่งทุ่มวันศุกร์มา แต่ตอนนี้คือไม่กล้านัดแล้วค่ะ แต่ว่าจะพยายามเข้ามาเจอทุกคนนะคะ เพราะว่าอยากใกล้ชิดกันเนาะ โอเคค่ะ หนูไปด้วย คุณเซฟบอกหนูไปด้วย โอเคค่ะ ใครไปเชิญนะคะ เดี๋ยว inbox เข้ามาเลยนะคะ พระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ